ข่าว กิจกรรมเปิดเทอมใหม่ หัวใจชื่นบาน ต้อนรับลูกหลานกลับบ้านราษฎร์เมืองเรือ เมื่อวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 มีกิจกรรมต้อนรับวันเปิดเทอมใหม่ โดยมีชื่องานว่า เปิดเทอมใหม่หัวใจชื่นบาน ต้อนรับลูกหลานกลับบ้านราษฎร์เมืองเรือ โดยมีท่านสมณะพระไทยสมชาติโก มาเทศเปิดงาน ท่านกล่าวว่าโรงเรียนของเราปลอดภัยที่สุดแล้ว เพราะเราปิดหมู่บ้าน การมาอยู่ที่นี่ต้องเคร่งครัดเรื่องศีล เพราะถ้าไม่มีศีลเราก็คงดูแลกันไม่ได้ ถ้ามีศีลก็จะปลอดภัย การมาเรียนที่นี่จนถึงชั้นม.6 ไม่ใช่เรื่องง่าย คนที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ปฏิบัติตนให้ดี ชีวิตจะมีคุณค่าทั้งในปัจจุบันและอนาคต จากนั้นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก นางโอวาทวารีสะ ก็บอกว่ายินดีต้อนรับทุกคนกลับสู่บ้านหลังที่2 บ้านหลังนี้มีนักบวชที่มีศีล มีปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา เราขอความช่วยเหลือจากท่านได้ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความอดทน ตั้งใจมุ่งมั่นศึกษาให้สำเร็จ ทำใจให้เป็นสุข ทำความคุ้นเคยกับสถานที่และผู้คน ให้เกียรติผู้อื่น และคอยถามว่ามีอะไรให้ช่วยบ้าง เพราะเมื่อผู้ใหญ่ได้ยินคำนี้ก็จะชื่นใจ สำหรับผู้ใหญ่บ้านขวัญหินแก้วรักพงษ์อโศก ก็ได้กล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่อยู่รอดปลอดภัยจากภัยโควิด และกลับมาบ้านของเราได้อย่างปลอดภัย ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าขอพูดในฐานะรุ่นพี่ เพราะเคยเป็นนักเรียนสัมมาสิกขา ก็ขอให้ฝึกฝนและทำประโยชน์ เมื่อโตขึ้นก็จะรู้ว่าสิ่งที่ท่านสมณสิกขมาศกุรุและผู้ใหญ่สอนจะเป็นภูมิคุ้มกันให้เราใช้ชีวิตได้อย่างดี หลังจากนั้นนักเรียนแต่ละระดับชั้น ตั้งแต่นักเรียนชั้นอนุบาล หรือที่เรียกว่าอนุบาลตุกติ้ว นักเรียนชั้นประถม หรือที่เรียกว่านักเรียนสมุนพระราม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่เข้าใหม่ ก็ได้มาแสดงให้รุ่นพี่และชาวชุมชนได้ชม เป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นพ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้ให้ความเมตตาลงมาชมการแสดงของนักเรียน และให้โอวาทว่าผู้ที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่เป็นคนโชคดี ที่รู้จักและรู้ว่าควรมาอยู่กับชาวอโศก โดยเฉพาะในวัยศึกษา การศึกษาของที่นี่จะไม่อยู่ในกล่อง แต่จะเรียนรู้ทั้งหมู่บ้าน และทั้งสังคมที่เราอยู่ เราอยู่กันอย่างบวร บ้าน วัด โรงเรียน เป็นการศึกษาของสัมมาสิกขา ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้มาศึกษาที่นี่